ท่านผู้ชมครับคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยนั้นได้มีการประชุมประจำเดือนอย่างต่อเนื่องนะครับแต่ด้วยสถานการณ์โควิด สิบเก้า ก็เลยให้การประชุมนั้นห่างหายไปบ้างนะครับแต่ในขณะเดียวกันถึงแม้จะไม่ได้มีการประชุมแต่มีความต่อเนื่องของการทำงานช่วยเหลือพี่น้องมุสลิมอย่างต่อเนื่องนะครับและนอกจากนั้นยังมีภารกิจที่สำคัญนั่นก็คือการปรึกษาหารือกับท่านอธิบดีกรมเอเชียใต้ตะวันออกกลางและแอฟริกาเพื่อความร่วมมือเกี่ยวกับกิจการฮาลาลและวันนี้ครับจะมีการประชุมครับในเรื่องราวต่างๆและมีวาระที่น่าสนใจมากมายเลยทีเดียวครับ
คือเรื่องจากโควิดนะครับระลอกสอง ได้แพร่ระบาดเกิดขึ้นนะครับก็ได้รับหนังสือ ขอความร่วมมือจากกระทรวงมหาดไทยนะครับในเรื่องการประชุมอะไรต่างเราเราเว้นการประชุมมาสองเดือน นะครับเดือนนะครับเดือนที่แล้วเราไม่ได้ประชุม นะครับก็ประเด็นในการประสานงานกรรมการจังหวัดต่างๆเราก็ใช้ในเรื่องการสื่อสารเนาะ นะครับประชุมทางศูนย์บ้างอะไรบ้างนะครับได้มีการประชุมหารือกันแล้วก็ ก็เกิดภาวะเรื่องน้ำท่วมในภาคใต้กรรมการกลางก็ส่งเงินเข้าไปช่วยเหลือ นะครับในเรื่องถุงยังชีพในจังหวัดยะลาปัตตานีนราธิวาสสงขลาต่างๆนี้กรรมการกลางได้ดำเนินการไปในช่วงหลังเราก็ คุณไพศาลนะครับพรหมยงค์ ซึ่งเป็น กรรมการกลางประธานจังหวัด สมุทรปราการได้เดินทางไปในนามกรรมการกลางด้วย เข้าไปช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ในตรงนั้นนะครับ วันนี้ก็ทางอธิบดีกรม กรมเอเชียใต้ตะวันออกกลางและแอฟริกาคุณดามบุญธรรม นะครับซึ่งเป็นอธิบดีเพิ่งได้รับแต่งตั้งมาก็มาพบ ก็หารือกันเรื่องเรื่องของฮาลาลนะครับในในการส่งออกฮาลาล และก็ทุนการศึกษานะครับ แล้วก็ในเรื่องของฮัจญ์ท่านมาพร้อมกับคุณสวัยนะครับ ซึ่งก็อยู่ในฝ่ายเกี่ยวกับเรื่องฮัจญ์อยู่แล้วในตรงนี้มามาหารือจะทำงานร่วมกันในการช่วยเหลือในเรื่องการส่งออกฮาลาลของประเทศไทย ท่านเคยอยู่ในประเทศกลุ่มตะวันออกกลางและก็แอฟริกาโดยเฉพาะที่โมร็อกโกเคยเป็นทูตโมร็อกโก นะครับ ท่านรู้จักซาอุดีอาระเบียและก็ไม่กี่วันนี้ท่านก็จะไปเจอทูตทางอุปทูตของซาอุดีอะไรต่างๆในตรงนี้ก็หาความร่วมมือกัน ระหว่างกรรมการกลางกับกระทรวงการต่างประเทศวันนี้ก็เราก็มีการประชุมกันหลายวาระครับ เรื่องที่สำคัญที่สุดก็ที่ที่ขาดไม่ได้ก็คือเรื่องของการรับรองฮาลาล ของสำนักงานคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยนะครับ เรื่องที่หนึ่งนะครับที่จะต้องทำความร่วมมือกันในเรื่องของให้ความเห็นชอบการบันทึกข้อตกลงความร่วมมือระหว่าง กรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพกับสำนักงานคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยซึ่งจะจะขออนุมัติให้ที่ประชุมครับ พิจารณาให้ความเห็นชอบสนับสนุนงบประมาณในการจัดพิมพ์หนังสือ รวมคำวินิจฉัยของท่านจุฬารัฐมนตรีสองเล่มนะครับภาษาไทยและก็ ฉบับภาษามาลายูนะครับพิจารณาให้ความเห็นชอบทำหนังสือถึงนายกรัฐมนตรีนะประธานสภาผู้แทนราษฎรเรื่องขอให้ระงับการจัดทำร่างพระราชบัญญัติส่งเสริมกิจการฮัจญ์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ และพระราชบัญญัติบริหารกิจการศาสนาอิสลาม สองห้าสี่ศูนย์ นะครับ ในวันนี้ก็เช่นเดียวกันครับ พิจารณาให้ความเห็นชอบขอปรับ สถานะกองทุนวะกัฟและบริจาคเพื่อการศึกษา สู่สันติสุขในสังคมพหุวัฒนธรรมอันนี้อาจจะเราพิจารณาว่าจะรวม กับฝ่ายต่างๆหรือว่าจะตั้งฝ่ายใหม่ขึ้นมานะครับนะ พิจารณาให้ความเห็นชอบเปลี่ยนแปลงชื่อฝ่ายวิชาการและการศึกษา พิจารณาหนังสือกระทรวงมหาดไทยเรื่องการประกาศรายชื่อผู้ได้รับคัดเลือกเป็นกรรมการอิสลามประจำจังหวัด กาญจนบุรี พิจารณาให้ความเห็นชอบปรับเปลี่ยนเพิ่ม อนุกรรมการฝ่ายสกาดและสังคมสงเคราะห์ลาออกของนายมูฮัมหมัดพัดดนตรีขอลาออกจากตำแหน่งกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทย วาระมันมีมากมายเพราะว่าเราขาดการประชุมไปสองเดือนนะครับ